ชะตาขาดแล้วจริงๆ เขมรหวังจะกู้เงินเท่านั้น แต่งานนี้เจอมาทั้งชุด หลัง IMF ออกมาตบหน้าประจานแหลก เขมรกำลังถังแตกไร้งบ โดนหัน GDP ต่ำเตี้ยเรียดิน ส่วนเงินกู้อย่าถามหาเลย โดยก็ถือว่าสถานการณ์ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ก็เปรียบเสมือนระเบิดเวลาที่ถูกจุดชนวนขึ้น จากความพยายามในการงัดข้อ และแสดงท่าทีท้าทายไทยของเขมร กับความมั่นใจที่เปี่ยมล้นในตอนนั้น ที่นำมาซึ่งผลลัพธ์ในตอนนี้ที่หนักหน่วง โดยเฉพาะการปิดด่านชายแดน ที่ในช่วงแรกเราได้เห็นภาพผู้นำกัมพูชา พยายามแสดงละครฉากใหญ่ สร้างภาพลักษณ์ว่าประเทศยังคงแข็งแกร่ง ไม่สะทกสะท้านต่อการปิดประตูการค้าของเพื่อนบ้าน พยายามกัดฟันสู้และกลั้นใจทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หวังลึกๆว่าไทยจะเป็นฝ่ายเดือดร้อนและยอมเปิดด่านเอง แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความจริงที่โหดร้ายก็เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ การปิดด่านของไทยไม่ได้แค่ตัดเส้นทางคมนาคม แต่มันคือการตัดเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวกัมพูชา วันนี้ความพยายามที่จะซุกซ่อนปัญหาไว้ใต้พรมได้จบสิ้นลงแล้ว ภาพลวงตาที่สร้างไว้ถูกกระชากออก เผยให้เห็นเนื้อในของเศรษฐกิจที่เน่าเฟะ และสถานะการคลังที่เข้าขั้นถังแตกอย่างสมบูรณ์แบบ จนต้องแบกหน้าไปขอความช่วยเหลือจากองค์กรที่ตัวเอง เคยพยายามหลีกเลี่ยงอย่าง IMF แต่แทนที่จะได้รับทางรอดกลับกลายเป็นการถูกประจานให้โลกรู้อย่างเป็นทางการว่า กัมพูชากำลังจะล้มละลายทางเศรษฐกิจ ทำไมกัมพูชาถึงถังแตกได้รวดเร็วขนาดนี้ นอกจากประเด็นชายแดนไทยแล้ว อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่เปรียบเสมือนการทุบหม้อข้าวตัวเองคือ การถูกบีบให้กวาดล้างธุรกิจสีเทา และขบวนการจีนเทาสแกมเมอร์สที่เคยเฟื่องฟู ต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งว่า ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เม็ดเงินมหาศาลที่หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจกัมพูชา ส่วนหนึ่งมาจากรายได้สีเทาเหล่านี้ เมื่อโลกกดดันให้ต้องปราบปราม รายได้ส่วนนี้จึงหายวับไปกับตา ประกอบกับการค้าชายแดนกับไทยที่หยุดชะงับ การท่องเที่ยวที่ซบเซาทำให้รัฐบาลพนมเปญตกอยู่ในสภาวะเงินคงคลังเหือดแห้ง เมื่อรายรับไม่เข้า แต่รายจ่ายยังคงมี รัฐบาลจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากหาถังออกซิเจนถังสุดท้ายมาต่อลมหายใจ และนั่นคือที่มาของแผนการกู้เงินมหาศาล ข้อมูลล่าสุดเปิดเผยว่ากัมพูชามีแผนที่จะกู้ยืมเงินก้อนโต ผ่านกลไก สิทธิพิเศษถอนเงิน หรือ เอส ดี อาร์ ของ IMF สำหรับใช้ในปี สองพันยี่สิบหก โดยตัวเลขที่ยื่นขอนั้นสูงถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ เอส ดี อาร์ หรือเทียบเท่ากับ สามพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หนึ่งแสนล้านบาท ตัวเลขนี้มีความหมายอย่างมาก เพราะมันเพิ่มขึ้นถึง สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากเพดานการกู้ยืมของปีที่แล้ว สองพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ การที่ประเทศเล็กๆ ต้องกู้เงินเพิ่มขึ้นมหาศาลขนาดนี้ในภาวะที่เศรษฐกิจโลกผันผวน สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าเงินในกระเป๋าหมดเกลี้ยงแล้ว ความแตกต่างระหว่างการกู้จีนกับกู้ IMF ความเจ็บปวดของรัฐบาลกัมพูชาคือ การกู้เงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ ไม่เหมือนกับการแบมือของเงินจากมหามิตรอย่างจีน ที่มักจะมาพร้อมเงื่อนไขคลุมเครือ หรือแลกกับผลประโยชน์สัมปทาน แต่ ไอ เอ็ม เอฟ คือโลกของทุนนิยมตะวันตกที่มีมาตรฐานเข้มงวด เงื่อนไขความโปร่งใส ไอ เอ็ม เอฟ บังคับให้ต้องมีการตรวจสอบการใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ มาตรการต้านคอร์รัปชันนี่คือยาขมหม้อใหญ่สำหรับรัฐบาลที่มีปัญหาเรื่องธรรมาภิบาล ห้ามใช้ผิดประเภท ประเด็นที่น่าจับตามองที่สุดคือ ความกังวลของนานาชาติว่าเงินกู้ก้อนนี้จะถูกแอบนำไปซื้ออาวุธมาเสริมเขี้ยวเล็บ งัดข้อกับไทยต่อหรือไม่ ซึ่ง ไอ เอ็ม เอฟ รู้ทันเกมนี้ดี และไม่มีวันยอมให้เงินของกองทุน ถูกนำไปใช้เพื่อการทหารหรือความขัดแย้ง การที่ต้องยอมเดินเข้าหา ไอ เอ็ม เอฟ ภายใต้เงื่อนไขที่รัดกุมเช่นนี้ เท่ากับยอมรับกลายๆว่า รัฐบาลชุดนี้หาเงินเองไม่เป็นแล้ว และกำลังเอาอธิปไตยทางเศรษฐกิจ ไปวางจำนำไว้กับองค์กรต่างชาติเพื่อแลกกับเงินประทังชีวิต แม้ทางรัฐบาลกัมพูชาและสื่อท้องถิ่นอย่างคีริโพสต์ จะพยายามนำเสนอข่าวเชิงบวก อ้างอิงคำพูดของโซเอ็งซาราอุน กรรมการบริหาร เอ็น จี โอ Forum ว่าหนี้สาธารณะของกัมพูชายังอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ซึ่งถือว่าบริหารจัดการได้ แต่เมื่อเจาะลึกลงไปในไส้ในเราจะพบระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่น่ากลัวกว่านั้น ข้อมูลณสิ้นไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันยี่สิบห้า ระบุว่าหนี้สาธารณะรวมของประเทศพุ่งขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หนี้ในประเทศมีเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดห้า ล้านดอลลาร์ หนี้ต่างประเทศสูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ ตัวเลข เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้คือหายนะ หากค่าเงินเรียลอ่อนค่าลง หรือรายได้ที่เป็นดอลลาร์จากการส่งออกและการท่องเที่ยวลดลง ซึ่งกำลังเกิดขึ้นจากปัญหากับไทยและสหรัฐ กัมพูชาจะไม่มีเงินตราต่างประเทศเพียงพอที่จะชำระหนี้ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องความเสี่ยง แต่มันคือสัญญาณของการผิดนัดชำระหนี้ที่รอวันประทุ ในขณะที่กัมพูชากำลังวาดฝันว่าจะได้เงินกู้แสนล้านมาหมุนเวียน ข่าวร้ายที่สุดก็มาเยือนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อ ไอ เอ็ม เอฟ ออกรายงานประเมินเศรษฐกิจกัมพูชาฉบับล่าสุด เปรียบเสมือนการตบหน้ารัฐบาลพนมเปญครั้งใหญ่
โดยคำประกาศของ ไอ เอ็ม เอฟ เราได้สรุปรวมๆก็คือ ได้หั่น จี ดี พี ปี สองพันยี่สิบห้า จากที่เคยคาดการณ์ว่าจะเติบโตสวยหรู หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ถูกปรับลดฮวบเหลือเพียง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์และจะหั่น จี ดี พี ปี สองพันยี่สิบหก ถูกหั่นลงไปอีกเหลือแค่ สี่เปอร์เซ็นต์โดยการปรับลดตัวเลขลงอย่างมีนัยสำคัญขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องปกติ แต่มันคือการส่งสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดหรือ Red Alert ว่าเศรษฐกิจกัมพูชากำลังเข้าสู่ภาวะถดถอยและเปราะบางอย่างรุนแรง โดย ไอ เอ็ม เอฟ ระบุสาเหตุความพังพินาศไว้อย่างชัดเจน ชนิดที่เถียงไม่ออก โดยเฉพาะความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชา ที่ ไอ เอ็ม เอฟ ชี้เป้าตรงจุดว่าปัญหาการงัดข้อกับไทย คือตัวการหลักที่ฉุดรั้งเศรษฐกิจทำให้การค้าชายแดนพังพินาศและทำลายบรรยากาศการลงทุน ภาคการท่องเที่ยวซบเซาเมื่อมีปัญหาชายแดน นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะจากไทยและอาเซียนก็หายวับ รายได้จากการท่องเที่ยวที่เคยเป็นกอบเป็นกำก็หดหาย ภาคการเงินอ่อนแรง สินเชื่อชะลอตัว หนี้ภาคเอกชนสูงหลิ่ว และที่สำคัญคือหนี้เสียหรือว่า เอ็น พี แอล ที่พุ่งกระฉูด สะท้อนว่าคนกัมพูชาและภาคธุรกิจไม่มีปัญญาจ่ายหนี้คืนแบงก์แล้ว อย่างไรก็ตามครับก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ในขณะที่โดนไทยปิดด่านและ IMF หั่นเครดิต ทางฝั่งมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ก็ได้มอบของขวัญมรณะให้กับกัมพูชาเช่นกัน โดยการเรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากกัมพูชา ในอัตรา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งมีผลมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม มาตรการนี้เปรียบเสมือนการตอกฝาโลงภาคการส่งออก ผู้ผลิตในกัมพูชาต้องแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้น กำไรที่เคยมีบางๆ ก็หายไป ส่งผลให้โรงงานต่างๆ เสี่ยงที่จะปิดตัว และแน่นอนว่าแรงงานกัมพูชาจำนวนมหาศาลจะต้องตกงานซ้ำซ้อน และเมื่อสรุปเรื่องนี้แล้วก็พูดได้ว่าปีหน้า สองพันยี่สิบหก จะเป็นปีแห่งการเผาจริง และวิกฤตเศรษฐกิจรอบใหม่ของเขมร แม้ตัวเลขปี สองพันยี่สิบสี่ อาจจะดูเหมือนเศรษฐกิจโต หกเปอร์เซ็นต์แต่นั่นเป็นเพียงภาพลวงตาจากแรงส่งเก่าๆของสินค้าเกษตร ช่วงเวลาแห่งความจริงคือครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป ที่สัญญาณชีพจรทางเศรษฐกิจของกัมพูชาเริ่มแผ่วลงอย่างเห็นได้ชัด โดยรายงานของ IMF ก็ทิ้งท้ายด้วยคำเตือนที่น่าขนลุกว่า หากสถานการณ์ชายแดนไทยเขมรยังไม่คลี่คลาย ความเสี่ยงต่อวิกฤตเศรษฐกิจรอบใหม่ของกัมพูชาจะเพิ่มสูงขึ้น นี่คือบทเรียนราคาแพงที่สุดสำหรับรัฐบาลกัมพูชา ที่สะท้อนให้เห็นว่าการดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ก้าวร้าว แข็งกร้าวกับเพื่อนบ้านอย่างไทย โดยที่ฐานะการเงินของตัวเองยังกลวงโบ และต้องพึ่งพาจมูกคนอื่นหายใจนั้น มีจุดจบเป็นอย่างไร โดยในวันนี้กัมพูชาไม่ได้แค่เจ็บตัวจากการปิดด่านของไทย แต่กำลังบอบช้ำจากภายในจนถึงขั้นวิกฤต ทั้งถังแตกไร้งบหนี้ท่วม และถูกนานาชาติลดความเชื่อถือ การที่ IMF หั่น GDP เหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ในปีหน้า คือคำพิพากษาที่ชัดเจนที่สุดว่า เกมนี้กัมพูชาเดินหมากผิดตาเดียวพ่ายแพ้ทั้งกระดาน
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดรี่ ดราม่า